สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ กับ ความเชื่อโบราณที่ว่าถ้ามีจอมปลวกอยู่ที่บ้าน แล้วเราไปทุบไปอะไรเนี่ยจะเกิดความวุ่นวายเกิดอาถรรพ์เกิดนู่นเกิดนี่ก็เลยไปไหว้กัน นะครับไปไหว้เอาพวงมาลัยไปไหว้เอา ธูปไปจุดอะไรเงี้ย จริง ๆ แล้วเนี่ยต้องบอกคนโบราณฉลาดมากนะครับ ถ้าเราไปทำลายเอาง่ายๆไปทำลายอ่ะด้วยวิธีอะไรก็ตามนะครับ ไปทำลายแล้วปลวกนั้นอ่ะมันก็จะเข้าบ้าน ซึ่งสมัยก่อนปลูกบ้านด้วยไม้ก่อนเลย พอปลูกบ้านด้วยไม้พอเราทำลายจอมปลวกปุ๊บ ปลวกนั้นน่ะมันก็จะไปหาที่อยู่ใหม่ ซึ่งอาจจะไปกินบ้านคือกินไม้ไม่ใช่กินบ้าน กินไม้ที่ปลูกบ้านได้ คนโบราณก็เลย ให้ทำการแบบว่าอย่าไปทำลาย ก็เลยเป็นการที่แบบว่าเอาพวงมาลัยไปไหว้ว่ามี เทวดามีผีมีนู่นมีนี่อาศัยอยู่ เลยกลายเป็นความเชื่อว่าถ้ามีจอมปลวกอยู่ในบ้าน ถ้าไปทำลายก็จะเกิดอาถรรพ์เกิดนู่นเกิดนี่เกิดนั่นจริง ๆ ไม่เกี่ยวครับ เพราะว่าถ้าเราไปทำลายปลวกนั่นแหละนะครับ จะ เข้าไปทำลายบ้านเราไปกินบ้านเรานะครับ ฝากไปด้วยนะครับ จอมปลวก ไม่มีผีไม่มีเทวดามีแต่ปลวก ถ้าเราไปทำลายปลวกก็จะไปกินไม้ที่บ้านเรา อันนั้น เป็นไม่ได้อย่าไปทำลายมัน แต่ไม่ต้องไปไหว้นะครับ ไม่ต้องไปไหว้ยาฆ่าแมลงดีที่สุดนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เชื่อได้แต่อย่างงมงายครับผม มาละยูฮู